ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันพุธครับวันนี้วันพุธที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับพบกับอาจารย์อารักษ์ ราษฎร์บริหาร ซี อี โอ ของ Eastern Power Group นะครับวันนี้จะมาสำรวจนะฮะโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง หกเก้า นะครับสวัสดีครับอาจารย์อารักษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ
มาอีกสี่วันจะถึงวันลงคะแนนเลือกตั้งนะดุเดือดไหมครับถ้าได้ดูการแข่งขันของพรรคการเมืองต่างๆในมุมมองของอาจารย์
ครับ ก็ดุเดือดในแง่ของวิธีการหาเสียง แล้วก็นโยบายที่แต่ละพรรคใช้นะครับ โดยเฉพาะนโยบายที่สำคัญก็คือว่าการ ประชานิยม
ครับ
นะครับ คือมีการแจกเงิน มีการจัดสรรงบประมาณที่เป็นลักษณะของค่าใช้จ่ายประจำ นะรายจ่ายประจำที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีการแตะเรื่องของงบลงทุนน้อยมาก นะครับหมายความว่าถ้าจะมีก็เป็นลอยๆขึ้นมา ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากไหน ก็เอามาจากเอกชนบ้างหรืออะไรบ้างก็แล้วแต่เป็นการร่วมทุนบ้างอะไรบ้าง นะแต่ว่าตัวที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือนโยบายการใช้เงินของแต่ละพรรคเนี่ยนะครับซึ่งมันจะก่อให้เกิดรายจ่ายประจำในงบประมาณรายจ่ายประจำปีในปีต่อๆไปเนี่ยมากมายมหาศาลเลยนะครับแต่แล้วก็จะต้องดูด้วยว่าแล้วจะไปเอาเงินมาจากไหนหรือว่าจะไปจัดสรรงบประมาณอย่างไรเพราะว่าพูดตรงๆนะครับบางบางพรรคที่เสนอมาเนี่ยนะครับแค่เครื่องคิดเลข เครื่องเดียวเนี่ย กับกับกับอะไรที่เราพอรู้ข้างในของของงบประมาณว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างเนี่ยมันก็รู้แล้วครับว่ามันเป็นไปไม่ได้พี่จิระนะครับอย่าอย่าอย่าว่าแต่แบบต้องลึกซึ้งต้องอะไรเลยเนี่ยเพียงแต่ว่ายอดตัวเลขที่มันฝังหรือมันแฝงอยู่ในนโยบายการหาเสียงเนี่ยเขาไม่เปิดเผยชัดเจนพี่พี่จิระ นะครับคนที่เขาไปวิเคราะห์หรือทำอะไรมาเช่น ที ดี อาร์ ไอ อย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่ง คณะทำงานของของกกต.ซึ่งก็จะมีภาคเอกชนเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับตัวเลขไม่ตรงกัน <laughs> พี่จิระ นะฮะของของเพราะว่ามันเป็นอะไรมันมันเปิดเผยข้อมูลมันไม่ชัดเจนนะนะครับ การเปิดเผยข้อมูลไม่ชัดเจนเอาไปแอบแฝงไว้บ้างยกตัวอย่างเช่นอย่างที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยเรื่องของหวยเก้าล้านเก้าคนนะครับวันละเก้าล้านเก้าคนเนี่ยนะคือวันละเก้าล้านบาทเนี่ยพูดตรงๆเนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ฝังอยู่ในนโยบายไหนแต่มันเป็นนโยบายที่ฝังอยู่ในนโยบายของพรรค ที่เสนอเนี่ยคือพรรคเพื่อไทยบอกว่าเป็นเงินรางวัล นะเป็นเงินรางวัลนะพี่จิระมันไม่ได้เป็นเรื่องของแบบเอ่อไอ้ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่มาเสนอเนี่ยนะครับว่าให้คนลงทะเบียนมาแล้วก็จะได้มีรายได้อ่าไปไปชิงโชคกันระหว่างสี่กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่มัน จะ ถ้าถ้าไม่ได้มีการดำเนินการหรืออะไรให้มันชัดเจนขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็แต่ละพรรคเขาเข้าไปมันก็จะไปเข้าเรื่องของที่ผมเคยนำเรียนว่า เสร็จแล้วเนี่ยพอเข้าไปแล้วมันจะพยายามทำให้ได้
ครับ
พอทำให้ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาตามมานะครับครับ
ตอนนี้หลายคน บางคนอาจจะมองว่าเศรษฐกิจมันค่อนข้างจะฟุบค่อนข้างจะซบเซาจำเป็นต้องกระตุ้นเพื่อจะให้มีกำลังวังชามากขึ้นในช่วงที่ป่วยมันเป็นการ ลงทุนเพื่ออนาคตมันรับตรงนี้ได้ไหมครับว่าลงทุนเพื่อจะให้เศรษฐกิจฟื้นขึ้นมาแล้วก็จะทำให้คนมีกำลังจับจ่ายใช้สอยมีรายได้กลับเข้ามาในอนาคต
ต้องถามว่าอย่างนี้ครับต้องต้องถามว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ย เอ่อมันเป็นชั่วคราวหรือมันถาวรนะครับนโยบายต่างๆที่ให้เนี่ยมันไม่ได้ supply side พี่จิระ
ครับ
มันเป็น demand side คือไม่ได้ไปสนใจเลยว่า supply side เนี่ยตั้ง สิบเจ็ด สิบแปด industry ที่อยู่ใน รายงานของสภาพัฒน์ในเรื่องของ จี ดี พี เนี่ยนะครับเขาก็จะมี sector แต่ละ sector เลยนะฮะแล้วเขาก็จะมีการสภาอุตสาหกรรม เขาก็จะมีการ วิเคราะห์ว่าแต่ละ sector เนี่ยมันใช้กำลังการผลิตอย่างไร นะครับสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันถามว่ามันไปตอบโจทย์พวกนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์เลยนะฮะคือเขาบอกว่าก็ก็คำพังเพยหรือว่าคำสอน ในในอดีตที่ให้มาเนี่ยก็คือจงสอนลูกให้หาปลาแต่แต่อย่าให้ตังลูกไปซื้อปลานะครับจงสอนให้ลูกหาวิธีหาปลาอาจจะได้เอาปลามาขายแต่ไม่ใช่ให้ตังลูกไปซื้อปลาอย่างเงี้ยมันก็ไม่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 ถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าจะยั่งยืนเนี่ยมันจำเป็นจะต้องพัฒนา supply side ในที่นี้ก็คือเรื่อง production ภาค จี ดี พี ภาคภาค production คือจริงๆจะเป็นภาค demand หรือ production เนี่ยมันต้องเท่ากันนะครับนะก็คือตามตามที่เราเห็นอยู่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด ล้านล้านเนี่ยนะครับแต่ว่าภาค production เนี่ยคุณต้องไปจัดแต่ละ sector เพื่อจะได้มีนโยบายให้เหมาะแต่ละ sector ว่าจะโปรโมตตัวไหนจะจะหมอบตัวไหนจะพัฒนาตัวไหนหรือจะส่งเสริมอะไรยังไงต่อไปเนี่ยเพื่อให้ supply side มันเข้มแข็งโดย สมมุติฐานที่ว่าถ้า supply side เข้มแข็งมันจะมีการจ้างงานพี่จิระ นะครับเมื่อมีการจ้างงานเงินมันจะกระจายไปโดยอัตโนมัตินะครับเมื่อมีการแก้ไข supply side สิ่งที่จะตามมาก็คือเงินกู้ ที่จะต้องตามมานะครับเพราะเพราะการพัฒนามันจำเป็นจะต้องมีการลงทุนมันจำเป็นจะต้องมีการทำอะไรก็แล้วแต่ทั้งลงทุนใหม่ทั้งปรับเปลี่ยนเครื่องจักรทั้งทำอะไรต่างๆทั้ง อาร์ แอนด์ ดี ทั้งทำอะไรให้มันให้มันพัฒนาขึ้นไปเพื่อแข่งขันได้มันจำเป็นจะต้องมีเงินทุนเข้ามาเงินทุนมีสองก้อนเองครับเงินทุนของเขาเองกับเงินทุนของ เจ้าหนี้นะครับก็คือแบงก์สถาบันการเงินรัฐบาลก็ต้องมีหน้าที่ที่จะสนับสนุนปล่อย สินเชื่อให้กับอุตสาหกรรมเหล่านี้ที่เป็นอะไรที่จะจับปรุงแก้ไขขึ้น
ครับ
ถ้ามันไม่พอรัฐอัดตรงนี้ไปได้ไม่มีปัญหาเหมือนอย่างที่เขาอัด คิว อี พี่จิระนะครับเหมือนที่ญี่ปุ่นอัด คิว อี ยุโรปอัด คิว อี เกาหลีใต้อัด คิว อี หรือแม้กระทั่งอเมริกาอัด คิว อี ที่ผมไม่พูดอเมริกานำก็เพราะว่าเขาก็อาจจะมองว่าโอ๊ยมันพิมพ์แบงค์ได้ <laughs> ไม่ไม่จำกัดมันจะอัดเท่าไหร่ก็ได้ถูกต้องครับแต่ว่าในประเทศก่อนหน้าที่ผม mention มาเขาพิมพ์แบงค์เองไม่ได้แต่เขาก็มีนโยบาย คิว อี เพื่อจะทำให้ตัว supply side เนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนากลับขึ้นมาเพื่อเป็นตัวยั่งยืนคอนเซปต์ คิว อี ของเขาเนี่ยก็คือว่า โยนเงินเข้าไปในระบบธนาคารพาณิชย์และบังคับให้ธนาคารพาณิชย์มีการลงทุนใดๆก็ได้จะปล่อยกู้จะลงทุนจะนู่นจะนี่จะอะไรก็ได้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้มันไหลไปสู่ภาคประชาชน นะ
ตอนนี้แบงก์อาจจะบอกว่าปล่อยไปแล้วเนี่ยมันซึมหายไปเลยมันเป็นหนี้เสียก็เลย
ครับ ครับ
ไม่อยากจะปล่อยไม่ว่าไม่ว่าจะผลักดันยังไงก็ตาม
รัฐบาลก็ต้องค้ำประกันรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เพราะเป็นนโยบายของภาครัฐนะครับจะจะทำที่ผ่านมาก็ได้อย่างเช่นการลดเงินนำเข้าของกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเห็นไหมฮะก็ชัดเจนปีที่แล้วเนี่ยลดไปครึ่งหนึ่งเหลือ ศูนย์จุดสองสาม เพราะเอาไป support อะไรต่างๆเรื่องของ อะไร การแก้ไขหนี้รอบแรกอะซึ่งซึ่งมันไม่เต็มมันมันไม่เต็มนะครับที่ที่เขาคาดหวังไว้แล้วก็การแก้ไขหนี้รอบสองก็ใช้เงินก้อนเดียวกันก็ประมาณสัก สองหมื่น สามหมื่น ล้านบาทเนี่ยนะครับที่ที่ไปตั้งเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปชดเชยรายได้ให้กับธนาคารพาณิชย์ ปีนี้ก็เพิ่งมีประกาศออกมานะครับลดลงไป ปรับจากเดิมครึ่งหนึ่งก็ลดลงมาเป็นจ่ายเข้าไปสัก ศูนย์จุดสามสอง คือลดไปให้ หนึ่งจุดสี่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ โทษนะ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะก็ประมาณ สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยนะครับไอ้ตัว สองหมื่น กว่าล้านที่คุณไม่ต้องนำส่งเนี่ยคุณต้องมาตั้งเป็นกองทุน
ครับ
เพื่อที่จะทำให้ สถาบันประกันเงินฝากสามารถที่จะค้ำประกันวงเงินกู้สำหรับสองส่วนคือ เอส เอ็ม อี นะครับที่ทำนู่นทำนี่เขาก็จะมีนโยบายอยู่อันที่สองก็คือปล่อยกู้ให้กับ ทางหาดใหญ่ที่ที่ที่เจอปัญหาอุทกภัยอย่างเนี้ยเป็นต้นเนี่ย ภาครัฐก็สามารถจะพึงทำได้
ครับ
นะครับถ้าจะมีการโปรโมทให้มันเกิดมีการปล่อยกู้ขึ้นมาอย่างเป็นกิจลักษณะอย่างเป็นรูปธรรมอย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ มันมีเคยมีการเปรียบเทียบกันนะครับว่าการช่วยเหลือประชาชนเนี่ย มันเป็นการรดน้ำต้นไม้ สมัยก่อนรดน้ำที่ใบกว่าจะลงมาถึงรากมันโอ้หายไปหมดมันระเหยบ้างอะไรบ้างซึมไปที่อื่น
ครับ
ก็เลยควรจะรดน้ำที่รากเลยมันใช้ที่แบบนี้ถือว่าใช้ใช้ได้ไหมครับ
ถ้าจะไปรากก็ต้องไปรากของคนที่จะ งอกเงยได้
อืม
ในที่นี้ก็คือ ภาค supply side
ครับ
ซึ่งมันมีปริมาณน้อยกว่าด้วยพี่จิระ
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเป็นประชาชนเนี่ยโอ้โหคุณกว่าจะนั่นเข้ามาได้ในกี่สิบล้านคนนะ
ครับ
รอบที่แล้วไอ้ตัว digital wallet เนี่ยล่อเข้าไปทั้งห้าสิบกว่าล้านคนนะแต่ถ้าในเงินก้อนเดียวกันถ้าคุณจะไปพัฒนา supply side ไปช่วยเหลือไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเงินที่แจกกันเนี่ยสมมุติห้าแสนล้านเนี่ยแล้วมาช่วยฝั่ง demand ไอ้ฝั่งฝั่ง supply side อ่ะพี่จิระ
ครับ
มันเลือกช่วยได้ไม่เกินหนึ่งล้านรายเอาอย่างนี้กันแล้วกันนะครับไม่เกินหนึ่งล้านรายครับที่จะต้องช่วยจริงๆนะครับนะแล้วก็ไม่ไม่ต้องใช้เงินหมดด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในแต่ละจุดมันดูแลง่ายกว่าห้าสิบล้านรายพี่จิระนะครับมันหนึ่งล้านรายมัน control ได้นะจะเอาจำนวน ลูกจ้างตั้งก็ได้อะไรลูกจ้างเยอะก็อาจจะได้รับการประคับประคองต้องพูดอย่างนี้การพัฒนาประคับประคองแล้วมันก็ตีกรอบได้จะทำเป็น sandbox ก็ได้จะทำเป็นอะไรก็ได้ให้อยู่ในวงนี้ แบงก์ก็สามารถควบคุมได้เพราะว่า transaction ต่างๆมันมีระบบออนไลน์มันมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มันสามารถที่จะ trace หรือว่าจับตาดูได้ทุกๆ transaction ทุกๆ item อยู่แล้วแล้วก็กระบวนการพวกนี้จะเข้าได้ก็ต้องบังคับให้เขาพัฒนาเป็นระบบ e-commerce ระบบพัฒนาเป็นระบบ e ต่างๆ e-money นะครับที่ไปลิงก์กับทางธนาคาร ลิงก์ไปที่ระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ของภาครัฐเพื่อที่จะมีการสนับสนุนเงินเข้ามาหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่พี่จิระแล้วมันเป็นการอะไรที่มันไม่ได้ <coughs> ไม่ได้มีปริมาณที่เยอะมากแล้วมันก็เข้าไปที่ในแต่ละจุดอันเนี้ยถ้าเป็นเรื่องของมะเร็งก็คือยาเม็ดพุ่งเป้าตรงจุดแล้วก็แก้อย่างยั่งยืนและสามารถจะประคับประคองได้ข้อสำคัญก็คือว่าในแต่ละที่เขาก็จะมีการเลี้ยงดู พนักงานมีอะไรอยู่แล้วนะครับต้องอย่าลืมว่าถ้าเราสามารถจะพัฒนา supply side ให้ได้เนี่ยนะครับ มันก็สามารถที่จะทำให้คนที่อยู่ในองค์กรนั้นมีเงินหรือว่ามีภาระมีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับและคนที่จับจ่ายใช้สอยในมุมที่อยู่ในระบบต้องพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าเงินคนคนที่อยู่ในระบบมันอาจจะอยู่สักประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านคนอยู่ที่ประมาณนั้นถามว่าอ้าวแล้ว อีก ยี่สิบห้า ล้านล้านคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบแล้วทำยังไงเดี๋ยวมันก็ไหลออกไปเองพี่จิระเพราะว่าคนที่อยู่ใน ยี่สิบห้า ล้านคนเขาเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบการจ้างนี่ครับแต่เขาก็มีการทำธุรกิจของเขาอยู่นะฮะเขาก็มีการรับจ้างของเขาอยู่ซึ่งถ้าคนที่อยู่ในระบบเนี่ยมันได้รับการดูแลมีรายได้ที่มั่นคงเขาก็จะไปใช้บริการของของคนที่เหลือนั่นเองต้องต้องแยกนะครับว่าเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบวันนี้ก็คือในระดับที่เขาสามารถที่จะให้บริการ service นะครับให้ให้ให้กับคนที่อยู่ในระบบนี่แหละก็พูดง่ายๆคือถ้ามอสมมุตินะยกตัวอย่างว่ามอไซค์รับจ้างสมมุติอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าคนทำงานเดินทางไปรถไฟฟ้าเดินทางไปรถเมล์มีเงินอยู่มีอะไรอยู่เขาก็ไม่เดิน <laughs> เขาก็เขาก็ใช้บริการอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยมันคือการไหลเวียนของเงินที่จะเข้าไปหมุนเวียนในระบบเองโดยที่คุณไม่ต้องไปสนใจห้าสิบล้านคนแล้วไปแจกเงินคนละกี่พันบาทอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคือผมอยากจะให้มองมุมมุมนี้ว่ามันสามารถที่จะทำประโยชน์ให้ได้อย่างอย่างยั่งยืนมากกว่าแต่ การแจกในเรื่องในช่วงของ การแจกในระดับ demand side คือระดับประชาชนเนี่ยนะครับถ้ามัน แย่จริงๆอย่างสมมตินะฮะมันเลวจริงๆเลวร้ายจริงๆอย่างเช่นช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะครับมันก็จำเป็นจะต้องเลี้ยงดูแต่ถามว่าในปัจจุบันเนี่ยการจ่ายในช่วง supply side เนี่ยมันจำเป็นไหมผมมองไม่เห็นความจำเป็นคือถ้าร้อยหนึ่งวันเนี้ยผมมองว่าไม่เกินห้าสิบห้าหรือหกสิบ นะอย่างเงี้ยเป็นต้นคือมันมันเกือบจะไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นเสียด้วยซ้ำเพราะวันนี้มันไม่ได้มีบริษัทล้มหายตายจากไปมากมายคนไม่ได้ตกงานมากมายหรืออะไรแต่ต้องยอมรับว่าสภาพเศรษฐกิจมันฝืดเคืองจริงๆนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะไปดูแลอะไรอย่างไงเนี่ยก็ก็มาว่ากันแต่นั่นก็หมายความว่าไอ้สิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยเราอาจจะลงทุนไปแล้วมันผิดประเภทก็ได้ใช่ไหมพี่จิระนะไปลงทุนในศูนย์การค้าใหญ่เบ้อเริ่มเลยลงทุนไปพันกว่าล้านปรากฏว่าไม่ใช่ละไอ้ทำเลมันเปลี่ยนฮะหรือประเภทการลงทุนคนเขาไม่เอาละไอ้ร้านใหญ่ๆเขาจะเอา คีออสเขาจะเอาอะไรย่อยๆสมมุติอย่างเงี้ยนะครับแล้วราคามันก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลยไอ้อย่างนี้ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมอย่างเงี้ยเป็นต้นครับครับ
ยกตัวอย่างที่อาจารย์ว่ามาเช่น มีงบอยู่ห้าแสนล้านไปแจก
ครับ
ห้าสิบล้านคนได้คนละหมื่น กับการที่เอาห้าแสนล้านเนี่ย มาปล่อยให้ เอส เอ็ม อี กู้ได้หนึ่งล้านรายใช่ไหม
ครับ
มันจะได้ผลต่างกัน ในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
นะ
มหาศาลเลยครับครับเพราะว่าบางทีเนี่ยก็อย่างที่อย่างที่นำเรียนมาเสมอเลยว่าผมต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าปัญหาหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจเราไม่โตก็เพราะว่าแบงก์ชาติควบคุม การปล่อยสินเชื่อสองตัวก็คือ เช่าซื้อแล้วก็บ้านนะครับอย่าลืมนะสินเชื่อสองตัวนี้เป็นสินเชื่อหลักในการ หมุนเวียนในการพัฒนาบ้านเรานะครับรถถ้าคุณไม่ปล่อยรถมือหนึ่งเขาก็ไม่มีปัญญาที่จะไปปล่อยมือสองเพราะมันจะยิ่งยิ่งยิ่งเร็วไปกว่ามือสองอีกนะครับเมื่อคนมีรถเก่าอยากจะเปลี่ยนรถใหม่ไม่สามารถเทิร์นรถเก่าได้เพราะไม่มีใครรับซื้อหรือไม่มีอ่าไฟแนนซ์ของรถมือสองมาเขาก็ไม่สามารถซื้อรถคันใหม่ได้ ต่อให้เขาซื้อรถคันใหม่ได้แต่แบงก์ชาติเซ็ตเงื่อนไข ต้องกู้ร่วมไม่ได้ต้องคนเดียวมีกำลังพอ ค้ำประกันอะไรนู่นนี่ไปข้อจำกัดหมดเลยซึ่งวันนี้ยังไม่ได้มีการปลดล็อกตรงนี้มันก็หมุนต่อไม่ได้ครับนะครับวันนี้ก็เห็นชัดก็ไปดูสิครับ dealer รถเนี่ยนะครับขายรถได้เท่าเดิมที่ไหนล่ะนะฮะยอดขายรถในประเทศ drop ไปตั้ง สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับยี่ห้อดังๆนี่ก็ลดลงเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเป็นต้นบ้านอีกนะครับตราบใดถ้าบ้านไม่ได้มีการหมุนเวียนบ้านเก่าก็ไม่มีการขายนะไม่มีการหมุนออกมา คนที่อยู่ในระบบ ในในปลายทางที่ไม่สามารถซื้อบ้านได้ผู้ประกอบการ Real Estate Property Development บริษัทต่างๆก็ไม่สามารถที่จะอยู่ต่อได้นี่เมื่อเมื่อวานนี้บริษัท property อันหนึ่งเพิ่งประกาศมาเห็นไหมครับ
รายใหญ่รายใหญ่
ใช่ไหมครับรายใหญ่เลยพี่จิระ
ลดคน
นะครับจะขอยืดหนี้ถูกครับแล้วขอลดดอกเบี้ยด้วยนะครับจากเดิมเขาจ่ายอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขอแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือตั้งพักเอาไว้แล้วเดี๋ยวไปจ่ายแปลว่าอะไรแปลว่า property development มันไม่ไหวมันเป็นส่งผลมาจากอะไรครับมันก็ส่งผลมาจาก ลูกค้าไม่สามารถซื้อบ้านได้ซื้อคอนโดได้ซื้ออะไรได้ครับมันก็เลยต้องอมเอาไว้แล้วมันก็เจอดอกเบี้ยมันก็ไม่สามารถไปไปทำอะไรต่อได้ตรงเนี้ยครับมันจำเป็นจะต้องช่วยเหลือหรือจำเป็นจะต้องทำอะไรต่างๆให้มันเกิดประโยชน์นะครับและต่อไปนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่แบงก์ชาติไปทำเนี่ยตั้งเป้าไว้ที่ หนี้ครัวเรือนอย่างเดียวผมเคยพูดแล้วใช่ไหมครับพี่จิระหนี้ครัวเรือนมันจะเด้งกลับมาที่หนี้ธุรกิจ นะครับเพราะว่าปลายทางมันไม่ได้หนี้ธุรกิจเนี่ยมันจะโดนวันนี้ก็โดนเนี่ย property development เนี่ยและจริงๆไม่ใช่รายแรกหรอกครับมีตั้งไม่รู้กี่รายแล้ว dealer รถซึ่งไม่ใช่หนี้ครัวเรือนนะ dealer รถต่างๆก็อยู่ในหนี้ธุรกิจวันนี้เป็น เอ็น พี แอล กันเท่าไหร่แล้วเพราะจากเดิมขายได้ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ คันวันนี้เหลือไม่ถึง สิบ คัน สิบสอง คัน สิบห้า คันอย่างนี้เป็นต้นและจะเอาตังค์ที่ไหนครับมามาหมุนเวียนให้มันเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นผมผมผมค่อนข้างผมยืนยันเลยว่าวันนี้ รัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยซึ่งผมยังไม่เห็นอะไรมากมายมีแต่พูดเฉยๆนะ ผู้ว่าแบงก์ชาติก็มาพูดว่าเขาจะต้องพยายามทำให้ธนาคารเนี่ยปล่อยสินเชื่อคุณก็ไปดูเงื่อนไขของผู้ว่าคนเก่าสิที่เซตไว้เนี่ยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันถึงปล่อยไม่ได้และก็มาโทษบอกว่าแบงค์ไม่ปล่อยนะส่วนหนึ่งใช่แบงค์ไม่ปล่อยเพราะกลัวนู่นกลัวนี่แต่แบงค์ชาติหรือรัฐบาลต้องมีหน้าที่มานั่งคุยกันและทำยังไงเพื่อจะผ่อนปรนให้มันเกิดการปล่อยสินเชื่อเพื่อที่จะทำให้ เอ็น พี แอล เนี่ยมันไม่เข้าระบบพี่จิระนะครับการการที่คนเป็น เอ็น พี แอล แล้วยังต้องการสินเชื่อใหม่นะครับพี่จิระไอ้สินเชื่อเก่าตั้งพักไว้ได้ถูกไหมฮะก็ก็ก็ปรับโครงสร้างไป แต่ไอ้สินเชื่อใหม่เขาต้องหมุนต่อแต่ถ้าคุณไปบอกว่าเป็น เอ็น พี แอล แล้วห้ามปล่อยกู้ต่อก็จบเลยพี่จิระอันนี้มองมองมองเกม
มันไม่ได้เป็นหลักสากลแล้วว่าเป็น เอ็น พี แอล แล้วเนี่ย
ครับ
มันจะกู้ใหม่ไปได้เป็นหลักทั่วๆที่เขาใช้ทั่วไปป่ะ
โอ้ไม่ใช่เลยครับพี่จิระโดยเฉพาะคนที่เป็น เอ็น พี แอล แล้วเข้าสู่ระบบการปรับโครงสร้างหนี้นะครับใน chap ไม่อย่างนั้นเขาจะไป file chapter กันทำไมนะครับ chapter สิบเอ็ด chapter เซเว่น อะไรอย่างเงี้ยนะ chapter เซเว่น นี่จะไปละ chapter สิบเอ็ด ก่อนก็คือว่าอ้าวผมจะขอแขวนหนี้นะแล้วก็จะได้ดำเนินการใหม่ได้แล้วก็ปล่อยสินเชื่อใหม่ได้ในของเราก็มีพรบครับฟื้นฟูกิจการเขาก็พูดไว้ชัดเจนครับว่าในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อใหม่สำหรับกิจการที่มีการปรับโครงสร้างหนี้สามารถทำได้เลยแล้วก็หนี้ใหม่เป็น priority ก็ได้ครับพี่จิระ นะครับจะต้องมีการปรับกันคุยกันหรืออะไรกันก็ว่ากันไปนะครับถ้าเป็นรายเดียวกันก็ก็ไม่เป็นไรก็จัดการเองแต่ถ้าเป็นอะไรที่มีเจ้าหนี้หลายรายก็เข้าไปสู่ระบบการปรับโครงสร้างหนี้ไปนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นอะไรที่จำเป็นจะต้องให้คนที่มีความความชำนาญในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้มันทำได้เร็วขึ้นนะครับคือถ้าปล่อยไหลแบบนี้แล้วก็ปล่อยไปตามขั้นตอนปกติเนี่ยโอ้มันล่าช้ามากวันนี้ต้องยอมรับ ดี อาร์ บิส ของแบงก์ชาติที่พยายามทำให้คนไม่เข้า การฟื้นฟูกิจการเนี่ยมันไม่ work พี่จิระมันมีเจ้าหนี้อยู่เจ็ดรายมันก็ไม่ต้องคุยแล้วเพราะมันไม่มีอำนาจในการบังคับจัดการนะครับมันไม่สามารถโหวตได้นะแต่ถ้ามันมีการออกกฎหมายหรือเป็นพรกมาสิครับอ่าพรกการปรับโครงสร้างหนี้ภาคฉุกเฉินฮะปรับได้ห้าปีทำได้ห้าปีเนี่ยนะครับโดยให้ใครเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ใช้กระบวนการที่ล้อปรับโครงสร้างหนี้ในในในศาลฟื้นฟูแต่ว่าอันเนี้ยทำนอกศาลแล้วก็มีระบบ อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้มันเร็วขึ้นจะเป็นอะไรก็ได้ฝั่งเจ้าหนี้ฝั่งลูกหนี้ฝั่งแบงก์ชาติสมมุติสามฝ่ายนะแล้วก็ถ้า
ครับ สัญญาณ ของอาจารย์อารักษ์หายไปนะครับเราก็ยังอยู่ <coughs> ในหัวข้อเรื่องของ โค้งสุดท้ายเลือกตั้งปีหกเก้านะครับว่า เราจะ ติดตามเรื่องนี้ยังไงบ้าง ในแง่ของนโยบายเศรษฐกิจนะครับซึ่งอาจารย์มองว่า ตอนนี้เป็นนโยบายที่ หาเสียงลงไป อาจจะไม่ได้แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตรงจุดมากนัก ควรจะแก้ปัญหาที่ด้าน demand side หรือว่าภาคธุรกิจที่มีปัญหานะครับถ้า ภาคธุรกิจอยู่ได้ นะโครงสร้างเศรษฐกิจก็ น่าจะยังแข็งแรงแล้วก็เดินหน้าไปได้นะเดี๋ยวเรารอ สัญญาณของ อาจารย์อารักษ์สักครู่หนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะแต่ว่าผมเลยจะถามอาจารย์นะครับว่า เอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย ในแง่ของ ความเป็นจริงนะฮะ นโยบายทางการเมืองเนี่ยถ้าเขา ประกาศนโยบาย แก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างแบบนี้เนี่ย ประชาชนอาจจะไม่เห็นผลชัดเจนหรือเปล่า จำเป็นต้อง ใช้นโยบายที่ ที่ประชาชนจับต้องได้ป่ะอาจารย์มองในในแง่นโยบายที่ว่าถ้าพูดนโยบายในเชิงหลักการอย่างนี้เนี่ยประชาชนอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ ไม่ได้เป็นที่สนใจในการเลือกตั้งนะฮะจำเป็นต้อง ต้องใช้นโยบายที่จับต้องได้ ในการเลือกตั้งก็เลยต้องพูดถึงนโยบายที่ไปถึงมือประชาชนโดยตรงหรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยมันการเมืองมันก็ ตัดสินตัดสินใจกันไม่ได้อาจารย์ ครับ กับอาจารย์
จากไหนหรือที่มาที่มาของเงินจะมาจากไหนนะครับอย่างเช่นตัวเลขที่ผมส่งให้พี่จิระอย่างเงี้ยบางพรรคเนี่ยปาเข้าไปตั้งเจ็ดแสนกว่าล้านเนี่ยนะคูณออกมาก็รู้แล้วว่าจะเอาเงินมาจากไหนอย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ อ่ะ อันนี้ใช่ไหมฮะที่เป็นข้อมูลที่เขา
หน้าแรกครับของ ที ดี อาร์ ไอ ครับพี่จิระสีดำๆหน่อยครับ จอดำหน่อย
ตัวนี้เป็นอะไรนะฮะอาจารย์
อันนี้เป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี เจ็ดสิบ ครับจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตต้นทุนทางการเงินที่มาของเงินนะครับจากนโยบายหาเสียงจะมีอยู่สามใบครับพี่จิระ
ครับ แล้วแล้วในความเป็นจริงอย่างที่บอกเนี่ยพรรคการเมืองจะไปหาเสียงด้วยนโยบาย
ครับ
แบบนี้อาจจะคนอาจจะไม่สนใจไม่ได้รับเลือกอะพูดง่ายๆจะเป็นนโยบายที่จับต้องได้
ครับ
มามา ติดที่ป้ายหรือว่าโฆษณาถึงประชาชน อันนี้มันเป็นความเป็นจริงทางการเมืองหรือเปล่าอาจารย์
เขายังคิดว่ามันมันมันเป็นอยู่เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าประชาชนต้องการอะไรอยู่ในมือแล้วเขาก็เอาไปป้อนให้นะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าแม้กระทั่งแม้กระทั่งพรรคการเมืองที่คุยว่าจะจะจะแนวใหม่หรือว่าไม่เอาแบบเดิมก็ก็ยิ่งกว่าคนอื่นอีกนะฮะอย่างเช่นอย่างเงี้ยในรูปที่ผมที่ ที ดี ไอ ทำสรุปมาเนี่ยนะครับนโยบายของพรรค ประชาชนเนี่ยนะครับใช้เงินทั้งสิ้นนะ เจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปีพี่จิระ เจ็ดแสนกว่าล้านบาทต่อปีนะถามว่ารูมเนี่ยมันมีเหลือไหมนะครับรูมไม่มีเหลือครับเพราะว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยมัน สองจุดหก ล้านล้านเองนะครับและในนั้นเนี่ยครึ่งหนึ่ง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเนี่ยมันเป็นมันเป็นรายจ่าย ภาค เงินเดือนนะครับแล้วก็บำเหน็จบำนาญที่เหลือ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเนี่ยเอามาทำประโยชน์ได้นะครับ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ฝังลงไปใน ประจำปีอยู่แล้วเช่นเอายกตัวอย่างง่ายงบสปสชเนี่ยนะครับปีหนึ่งเกือบสามแสนล้านพี่จิระ นะเรื่องเรื่องของบัตรทองอะครับนะปีสามแสนล้านนะครับหัวละ สี่พัน กว่าบาทคูณ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคนอย่างเงี้ยพี่จิระไปตัดเหรอครับอย่างเงี้ยนะมันก็หายไปแล้วใช่ไหม หนึ่งจุดสาม หายไปอีกสามแสนกว่าล้านก็เหลือหนึ่งล้านล้านหนึ่งล้านล้านคุณจะเอาจากไหนล่ะนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ เรื่อง บัตรประชารัฐอีกนะครับอันนี้ก็หลายแสนล้านนะฮะอื่นอื่นอื่นที่จะตามมาอีกตั้งเยอะแยะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่างบใช้เจ็ดแสนกว่าล้านอันนี้คืองบงบงบใหม่อะไรของเขาเลยนะครับที่เขาเอามาทำครับ
แต่เขาบอกว่ามันจะมีการหารายได้เพิ่มเนี่ยฮะไปเก็บ
ครับ
ภาษีจากธุรกิจใหญ่คนรวยอะไรเงี้ยก็จะใช้จ่ายมันเป็นไปได้ป่ะ
ครับ แต่มันไม่พอครับ มันไม่พอนี่มันเพิ่มปีละเจ็ดแสนกว่าล้านนะครับนะครับของ ประชาธิปัตย์ห้าแสนกว่าล้านนะครับของเพื่อไทย สองแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านแล้วก็ของภูมิใจไทย หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเจ็ดแสนล้านห้าแสนล้านสองแสนล้านแล้วก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านอย่างเงี้ยนะครับที่มันจะเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ก็คือเฉพาะเพิ่มขึ้นเลยไม่ใช่ของเก่าคือเขาพูดเลยของเก่าเนี่ยเขาจะเขาจะไม่เขาเขาจะบริหารงบประมาณแผ่นดินปฏิรูปราชการตัดลดงบที่ไม่จำเป็นหารายได้เพิ่มให้หน่วยงานรัฐดำเนินการอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่มันก็ไม่ชัดเจนว่าคุณจะเอามาจากไหนสุดท้ายเนี่ยพอถึงเวลาจริงๆก็ต้องตัดใช่ไหมครับเพราะว่างบประมาณของปีหก เจ็ดสิบเนี่ยที่ทำไว้แล้วเนี่ยมันมันมันแทบไม่มีเงินเหลือเลยนะครับเพราะว่ามันก็ขาดดุลไปแล้วอะไรไปแล้วงบรายจ่ายมันจะเหลือประมาณเขาบอกนะครับว่าจะเหลือประมาณไม่เกินสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบอ่าอ่าสามล้าน สามจุดแปด ล้านล้านเนี่ยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณสัก สี่ห้าแสนอ่าห้าแสนล้านล้านที่ที่ที่จะทำได้นะซึ่งมันในนั้นมันก็จะฝังตัวอื่นอยู่ตรงนี้คือปัญหาที่จะต้องดำเนินการจัดการต่อครับ
ครับอีกไม่กี่วันก็จะได้เห็นนะฮะนโยบายเหล่านี้ผมว่า
ครับ
ไม่พรรคใดพรรคหนึ่งหรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยคงจะได้นำออกมาใช้แน่นอนนะเรามาตามกันนะสัปดาห์หน้าคงจะได้เห็นภาพชัดเจน
ครับใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์อารักษ์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับ ครับ สวัสดีครับ